ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ 1 นาฬิกาถึง 1:30 น.ค่ะ ทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลค่ะ ครึ่งชั่วโมงกับจิตวิทยาแบบเบาๆค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังรายการของเราแล้ว สามารถนำวิธีคิดหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนความคิดแล้วทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันง่ายขึ้นได้นะคะดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของใกล้ กลางเดือนกรกฎาคมค่ะลุง อย่างที่บอกว่ากรกฎาคมมีวีคเอนด์เยอะมากนะคะลุง
วันหยุดเยอะ
ประกอบกับ ฝนก็ตกเกือบทุกวันนะคะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ครับผมลุงว่าร่องมรสุมมันอยู่ที่บ้านลุงนั่นแหละ
อย่
<laughs>
างบ้านลุงปัญหาเรื่องน้ำท่วมจากที่เขามีลอกท่อหรืออะไรจากที่เห็นข่าวเป็นยังไงบ้างคะหรือว่ามันไม่เกี่ยวกัน
ก็พอดีที่บ้านอ่ะมันไม่ค่อยระบายอยู่แล้วก็ปล่อยมันตามอัตภาพแล้วเดี๋ยวนี้
น้ำระบายได้ดีขึ้นไหม
เห็นแล้วก็ยิ้ม
ทำใจ
ไป <laughs> ทำใจครับ
เพราะว่ายังไงก็ต้องเจอทุกฤดูฝนของทุกปีถูกไหมคะลุงต้องเจอ
ถูกต้องครับ
คือถ้าเจอบ่อยๆเนี่ยมันก็จะชินอย่างที่สองอ่ะมันก็ต้องมีวิธีรับมือไหมคะลุงมีวิธีรับมือไหมคะ
ก็มีวิธีครับยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้รถคันที่มันลุยน้ำไม่ได้ในที่สุดลูกชายก็ต้องไปหารถที่มันสูงกว่าเดิมแล้วก็ ยอมจ่ายตังค์เพื่อที่จะได้เข้าออกสะดวกขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวรถตายกลางถนนกลางทางแล้วก็ยุ่งอีกใช่ครับผม
กลางทาง เห็นไหมคะว่าบางทีคนเราอ่ะลุงคือเจอปัญหาครั้งแรกคือที่เราพูดนะคะเพราะว่าเราอาจจะเจอปัญหาถ้าครั้งหรือสองครั้งเนี่ยเราอาจจะยังฉุกละหุกเหมือนกันนะลุงนะ อาจจะยังแบบ
โอ้ใช่ครับ
แก้ปัญหาไม่ได้ความรู้สึกความเครียด หรือทุกๆอย่างอ่ะมันรู้สึกถล่มทลายมันแย่หมดเลยแต่ว่าถ้าเราเจอมันครั้งหรือสองครั้งเนี่ยมันหาวิธีแก้ไขได้หรือว่าเราเปลี่ยนมุมมองได้เหมือนกันนะลุงนะ
ได้เลยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอตอนแรกอย่างที่น้องทีบอกอะว่าเราก็ตกใจเนาะเฮ้ยทำไมมันอย่างนี้แล้วจะทำยังไงตีโพยตีพายอยู่พอสมควรน่ะแต่พอนึกขึ้นได้หรือว่ามีสติมากขึ้นเราก็รู้จักวิธีว่าเออแล้วเราจะแก้ยังไงล่ะเราจะอยู่อย่างนี้ต่อไปเพราะว่าบ้านเราก็ย้ายไม่ได้เพราะเราก็ไม่มีเงินไปซื้อบ้านใหม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ใครที่อยู่บ้านในกรุงเทพแล้วประสบปัญหาแบบลุงเนาะ ในเรื่องของการระบายอะไรก็แล้วแต่ข้างล่างก็เอาวิธีของลุงไปใช้ได้นะ ทำใจใช่ไหมลุงทำใจให้ชิน
<laughs> ครับผมใช่ครับ
พอเห็นฝนตกนี่เตรียมเลยไหมคะลุงบูทพร้อมนะไม่ถือว่า <laughs> ใส่บูทพร้อมไหมหรือว่า <laughs>
อืม
เห็นไหมคะ มันอยู่ที่วิธีการมองโลกค่ะคุณผู้ฟังอย่างที่บอกว่าวันนี้
ใช่แล้ววิธีการคิดของเราครับ
ใช่ที่พูดมาทั้งหมดค่ะวันนี้อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ย มีวิธีมองโลกในแง่ดีนะคะมันไม่ได้ใช้กับสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมอย่างเดียวหรอกค่ะคุณผู้ฟังมันใช้ได้กับทุกเรื่องราวที่เราต้องเจอในชีวิตนะคะ
เออใช่ ใช่ครับทุกเรื่อง
ลุงการมองโลกในแง่ดีคืออะไรคะ
การมองโลกในแง่ดีก็คือมองโลก ตามความเป็นจริงด้วยนะครับแล้วก็บวกไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ติดลบอะ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เรามองแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆลุงหน้าตาไม่หล่ออย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดลุงมา
ค่ะ
เฮ้ย ทำไมฉันไม่หล่อเลยมันไม่ไหวไงแต่จะไปเปลี่ยนแปลงทำศัลยกรรมก็ไม่น่าใช่อีกเพราะฉะนั้นลุงก็ยอมรับสภาพของความเป็นลุงตรงนี้แหละแล้วก็พยายามหาจุดดีของตัวเองเข้ามาเสริมว่าเราก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพกับมนุษย์นะหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ
คือถ้าพอที่จะมีกำลังเงินนะอย่างเช่นเราไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวนี้มันก็มีศัลยกรรมอ่ะลุงคือมันไม่ใช่ปมอะไรที่มันเป็นปมด้อยอะนะคะคุณผู้ฟังคือถ้าปมด้อยมันแก้ไม่ได้แล้วนะลุงนะ
ใช่ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดมากเรา ไม่โอเคกับรูปร่างหน้าตาเลยอะลุงถ้าเรามีเงินเราก็ไปศัลยกรรมได้นะสมัยนี้มันทำให้ดีขึ้นได้ค่ะถ้าไม่ได้ลำบากแล้วก็มีกำลังทรัพย์
อืม ได้
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือลุงอยากจะให้ลุงบอกว่าเพราะอะไร เราทุกคนเนี่ยมันจำเป็นยังไงคะ ที่ควรจะต้องมองโลกในแง่ดีอะค่ะ
คือลุงมีความรู้สึกว่ามันมีความจำเป็นพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไปทางไหนก็แล้วแต่มองในบ้านเราก็ไม่ดีเลยออกไปนอกบ้านก็ไม่ดีสังคมก็แย่เพราะฉะนั้นเราก็จะจิตใจหดหู่แล้วก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเครียดแล้วก็มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลกับเรื่องต่างๆเยอะเกินไปแต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราผ่อนคลายและเรารู้สึกว่ามองตามความเป็นจริงนะและในที่สุดถ้าเรามองคนที่ด้อยกว่าบ้างเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าเราก็ยังมีดีกว่านะเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบอะไรกับเขามากมายใช่ครับถูกต้อง
เขาแย่กว่าเรามีเยอะ คือมองโลกในแง่ดีก็ต้องมองอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอย่างที่ลุงบอกถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรก็สวยไปหมดโลกสวยไปหมดมันถึงได้มีคำค่ะลุงว่าไอ้โลกสวยเนี่ยกับมองโลกในแง่ดีมันแตกต่างกันยังไงลุง
ต่างกันนะครับลุงมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคนที่มองโลกสวยโอ้น่าเธอเอาเธอน่าเอาเธอไม่เป็นไรหรอกนะเอาใจเย็นๆบางทีเนี่ยมันเป็นคำติดปากอ่ะซึ่งเจ้าตัวคนที่เหมือนกับจะมาปลอบเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ย เราก็มองดูแล้วเขาก็ไม่ได้อารมณ์ดีอย่างที่เขาพูดเลยอ่ะ นะครับแต่ว่าคำว่าโลกสวยอย่างที่ลุงเข้าใจก็คือการที่พยายามไม่รู้จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะคือเสแสร้งอ่ะ นะครับ
หลอกตัวเองไหมลุงหลอกตัวเองหลอกตัวเอง
เสแสร้ง ประมาณนั้นนะครับซึ่งทำให้ตัวเองอาจจะสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งแต่พอเวลาที่ตัวเองต้องกลับมานั่งอยู่คนเดียวในห้อง คิดโน่นคิดนี่คุณอาจจะเครียดยิ่งกว่าไอ้คนที่มองโลกตามความเป็นจริงก็ได้ครับผม
ลุงคิดว่ามันมีอะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้าง ที่ทำให้เรา ส่งผลต่อการที่ทำให้เรามองโลกในแง่ดีการเลี้ยงดูตอนเด็กๆมีไหมคะสมมติว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยครอบครัวทีกับลุงที่เห็นเนี่ยที่รู้สึกว่ามันแย่มากเลยแม่ก็บอกทีว่าใช่เนี่ยมันแย่เนี่ยมันไม่ควรอย่างงู้นอย่างนี้แต่นะคะซึ่งครอบครัวลุงอาจจะบอกว่ามันไม่แย่หรอกนะคนอื่นเขาก็ต้องเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยลุงมันมีผลกับการมองโลกในแง่ดีของเราไหมคะตั้งแต่เด็กขึ้นมาเนี่ย
อืม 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 อันนี้ครับอันนี้ที่
ครอบครัวมีผลไหมคะ
ใช่ที่น้องทีพูดเนี่ยคือเบื้องต้นเลยนะครับคือการที่ คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละครอบครัวเนี่ยเลี้ยงดูมายังไงแล้วเขาเป็นคนที่ มองโลกยังไงก่อนถ้าบอกว่าเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดรำคาญขี้วีนชอบบูลลี่คนอื่นเวลาที่ลูก อยู่ด้วยเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกไม่ต้องสอนเขาหรอกครับแต่เขาฟังพ่อแม่พูดกันพ่อแม่วิพากษ์วิจารณ์บางทีดูทีวีก็ แทบจะเรียกว่าด่าทั้งชั่วโมงอ่ะ เด็กก็จะเกิดความรู้สึกว่าอ้าวพ่อแม่ยังทำได้เพราะนั้นเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องผิดมันก็จะฝังลงไปเลย แต่ถ้าบอกว่าครอบครัวไหนที่เป็นครอบครัวที่พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีพูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็พยายามส่งเสริมคนที่ตรงนี้เขาดีนะลูกนะตรงนี้มันก็ถูกต้องนะทำได้นะ ชี้ให้เขาเห็นสิ่งที่ดีเขาก็จะซึมซับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปในตัวเองเหมือนกันครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาต่อกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมีวิธีมองโลกในแง่ดีได้อย่างไรบ้างค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟังวันนี้เราพูดถึงวิธีการมองโลกในแง่ดีค่ะคุณผู้ฟังคือลุงเราต้องบอกก่อนนะว่าบางคนซึ่ง เขามองไม่ได้เลยนะเขาคิดดีไม่ได้เลยอะลุงคือเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ย
อืมเป็นไปมีครับมีจริง
เรื่องเล็กๆง่ายๆนะคะ เรื่องแค่เนี้ยเขาคิดดีไม่ได้แล้วเขาคิดไปทางแย่ตลอดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะอย่างนั้นล่ะแล้วมันจะอย่างนี้ล่ะแล้วเขาจะ
<laughs>
มันยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันก็แค่ตรง
ใช่ไหม
เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ
เราถึงบอกว่ามันสร้างยากจริงๆค่ะสำหรับคนที่เขายังไม่แบบไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนมุมมองของเขาไปในทางลบอะนะคะแต่สำหรับคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเนี่ยลุงที่กำลังจะบอกว่ามันก็คิดดีได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เรื่องแค่นี้เอง อันนี้ปล่อยผ่านไปเถอะ
เพราะฉะนั้น ลุงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรา สำหรับกรณีของคนที่ยังไม่เคยมองโลกในแง่ดีสักเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราก็ ไม่เปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอะไรครับไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือแนวคิดของตัวเอง ยังคงทำเหมือนเดิมเนี่ยนะครับก็คงยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยวันนี้เรามาคุยกันเพื่อสะกิดให้กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้เข้าใจว่าเออลองดูไหมเราลองทำดูไหมอย่าแค่ฟังแล้วลองทำดูนะครับ
คืออันดับแรกคุณผู้ฟังต้องมองตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นก่อนไม่อคติ
อืม
แล้วคุณผู้ฟังถึงจะรู้ว่าสำรวจว่าเอ๊ะตัวเราเองเนี่ยปกติเป็นคนที่มองโลกในสิ่งที่มันเป็น
ถูกต้อง
หรือมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือคิดลบเกินไป
ครับ อืม
นะคะลองสำรวจตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเราเป็นแบบไหน
ครับ
แล้วเรามาฟังพี่กับลุงพูดดูว่าเอ๊ะวิธีอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมันมีวิธีมองโลกในแง่ดีได้อย่างไรบ้างข้อแรกคืออะไรคะลุง
อืม ข้อแรกเลยลุงมองว่ายิ่งใน ชีวิตประจำวันเนี่ยครับเขาเรียกว่าวิกฤตเนาะ วิกฤตในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะฉะนั้นเรา พยายามที่จะเปลี่ยนวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสได้หรือเปล่า นะครับซึ่งลุงยกตัวอย่างง่ายๆคนตกงาน นะครับต้องที่เคยตกงานหรือเปล่าไม่ทราบ
เคยตอนเรียนจบใหม่ๆ
แต่
<laughs> เคยมีบ้างค่ะ
ถ้า ลุงไม่บ้างหรอกลุงเรียน จบปริญญาโทมาตกงานอยู่2 ปีอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าเผื่อว่าตอนนั้นเนี่ยคิดเพียงแค่ว่าเฮ้ย จะทำยังไงดีอ่ะจบไปแล้วยังไม่มีงานทำเลยแล้วก็นอนรอเวลาไม่ใช่เลยลุงไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยนะครับ ลุงพยายามออกไปหางานทำไปสอนภาษาอังกฤษ เด็กไทย ไปสอนภาษาไทยเด็กฝรั่ง ก็ได้เงินมา2 ทางแล้วนะ แล้วระหว่างทางลุงก็พอดีข้างบ้านเขาขายแหวนขายอะไรก็รับเขาไปขายนะครับเคยทำขนมไปวางขายที่หน้าบ้านทำทุกอย่างเพราะว่าเราถือว่าเฮ้ยจบปริญญาโทแล้วจะมาแบมือขอเงินพ่อแม่คงไม่ใช่ละเพราะนั้นลุงพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสของตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็อาจจะต้องมองหาค่ะน้องๆถ้าตกงานช่วงนี้นี่เรียกว่าประสบอยู่เลยนะเพราะว่า
อืม
ด้วยเศรษฐกิจด้วยตกมาแล้วปีหนึ่งจบปริญญาตรีก็ตกงานเยอะเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือถ้าตกงานก็ลองดูว่าเรามีความสามารถมีทักษะอะไรอย่างเช่นเล่นดนตรีได้ไหม
ใช่
ไปเล่นดนตรีตอนกลางคืนก็ได้ไปรับงานถ้าเป็นเกี่ยวกับนาฏศิลป์ศิลปกรรมทำอาหารไหมจบแบบฟู้ดไซน์ไหมค้ากรรมมาไหมทำอาหารขายก็ได้โพสต์หรืออะไรก็ได้ค่ะบางทีคุณผู้ฟังอาจจะได้เจอทักษะใหม่ๆที่เราสามารถทำได้เป็นอีกหนึ่งงานที่มันเพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นตอนที่เรามีงานทำแล้วก็ได้นะลุงนะคือเราก็ทำควบคู่กันไปได้อะค่ะ
เออ อืม ถูกต้องเลย ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้จักตัวเราเองเรารู้ว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรแล้วเราอย่างงอมืองอเท้าเอาอย่างนี้นะครับแล้วก็ขวนขวายลุงมั่นใจว่าเงินทองเนี่ยมันพอหาได้อาจจะ
อันนี้
ไม่มากเท่าในอดีตแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังหาได้นะครับอยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่ ตกงานอยู่หรือว่าท้อแท้ใจนะครับตอนนี้คือข้อแรกเลยครับผม
ข้อต่อมาแล้วคะลุง
ข้อต่อมาก็คือ อันต่อมาคือเราจะต้องอยู่กับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลง นะครับ อย่างกรณีอย่างเงี้ยลุงรู้เลยว่าลุงเป็นคนละเจเนอเรชันกับน้องทีกับเด็กรุ่นใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเปลี่ยนแปลง นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่อง สถานะทางเพศหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผู้เด็กที่ก้าวร้าวกับผู้ใหญ่มากเกินไปลุงพยายามปรับตัวเลยนะเฮ้ยเอาน่ะเดี๋ยวเขาก็พูดกันอย่างนี้ตลอดไปแหละเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมา ยกมือไหว้สวัสดีครับทุกวันบางทีเขาก็แค่เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็เข้าห้องเขาไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง นะครับถ้าบอกว่าเราไปยึดติดว่าฉันเป็นผู้ใหญ่นะเธอจะต้องมาพี่นอกพี่เทามาสวัสดีไหว้จะต้องมา ให้ฉันซักถามอะไรก่อนเข้าห้องไม่ใช่ละลุงมองว่ามันต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความคิดตรงนี้ให้ได้แล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุขขึ้นครับผม
ค่ะก็อยู่กับความจริงแบบมีสตินะลุงนะ
ครับผม
ลุงแล้วในเรื่องของเวลาที่อยู่กับคนที่เราคิด ท่ามกลางคนคิดบวกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ เขามองโลกในแง่ดีมันจะทำให้เราค่อยๆมองโลกในแง่ดีได้ไหมคะ
อานี่ดีครับข้อนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าเราอยู่กับคนที่คิดบวกหรือคนที่มองโลกที่สบายๆอะนะครับไม่ซีเรียสมากแต่ก็มีความเป็นจริงอยู่ด้วยเราก็จะค่อยๆมองเห็นมองเห็นรูปแบบนะครับมองเห็นรูปแบบที่เขาทำเฮ้ยทำไมเขามองได้ล่ะนะครับยกตัวอย่างอย่างง่ายๆอย่างเช่นบางที ลุงไปกับน้องทีแล้วลุงเห็นตรงนี้แล้วลุงรู้สึกหงุดหงิดอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่น้องทีกลับบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกไอ้ตรงนี้มันก็เป็นธรรมชาติของเด็กคนนี้เขาแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอีกหน่อยลุงก็อาจจะค่อยๆซึมซับความรู้สึกที่มีต่อน้องทีที่ทำอย่างนี้มาและเข้ามาสู่ตัวเองได้เหมือนกันครับผม
ง่ายๆถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายลองไปอยู่ท่ามกลาง กัลยาณมิตรที่เขาคิดบวกนะลุงเราจะค่อยๆอ่ะหมายถึงว่าค่อยๆซึมซับค่อยๆปรับไปได้เรื่อยๆนะคะลุงคือบางเรื่องอ่ะลุงคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ความยอมรับความจริงอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะคะลุง
อือฮึ
คือบางทีเราจะยึดมั่นถือมั่นคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้เราคิดลบคิดแย่คิด
อือฮึ
ว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงจะยังไงดีคะ
ใช่ครับ คือลุงมองว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องใช้คำนี้คืออย่าใส่หัวโขน นะครับทุกคนมีหัวโขนก็จริงแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ใส่หัวโขนอย่างเช่นถ้าเกิดลุงไปไหนแล้วลุงยังยึดติดกับคำว่า ฉันเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่นะฉันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะ ถ้าใครมาทำนู่นนี่นั่นไม่ได้นะเธอต้องไม่ได้สำหรับลุงไม่เลยนะครับลุงมีความรู้สึกว่าปล่อยมันไปเถอะปล่อยวางมันไปเถอะแล้วเราจะมีความสุขขึ้นเยอะเราไม่หนักด้วยนะครับคุยกับใครก็รู้เรื่องง่ายง่ายต่อการคุยไม่ต้องไปโอว่าฉันเป็นใครนะครับแล้วมันก็จะมีความสุขนะครับลองทำดูครับกับทุกคนครับ
อืม คือบางอย่างอะค่ะคุณผู้ฟังในการมองโลกในสิ่งที่ควรจะเป็นอาจจะไม่ต้องถึงกับมองโลกในแง่ดีนะลุงคือเราควรจะยอมรับในสิ่งที่เรา
อือฮึ
ควบคุมไม่ได้ คืออะไรที่มันจะเกิดอะ
เออ
มันก็จะเกิดแต่คราวนี้ที่เรามองมันแย่จิตตกสถานการณ์ทุกอย่างก็คือ
ครับ
เรา ไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะลุงอย่างเช่น
เออ
ทำไมมันอย่างนั้น <laughs> มันเป็นอย่างนี้คือบางอย่างมันเกิดอย่างเช่นลุงอะค่ะ
อือฮะ
ฝนมันจะตกอะลุงหน้าฝน
ครับ
อะฝนมันจะตกลุงก็ต้องยอมรับว่าหน้าฝนอะฝนมันตกแล้วบ้านฉันก็ต้องน้ำท่วม
อืม ใช่ครับ
คือการยอมรับได้อะค่ะมันจะทำให้การมองโลกของเรามันไม่ได้แย่นะลุงเนาะไม่ได้หดหู่มันทำให้เรา
ครับแล้ว มันจะสบายใจขึ้นแล้วมันก็ไม่ต้องทุกข์ใจไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้พอฝนตกก็แต่ก่อนนี้ยอมรับเลยนะครับว่าพอเวลามีเสียงฝนเริ่มครืนมาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนะ ตกอีกแล้ว จะต้องตกอีกแล้วเดี๋ยวน้ำจะท่วมบ้านฉันซอยฉันอีกไหมเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มีความรู้สึกว่าเอาหน้าแล้ววันหนึ่งมันก็มีรถนะมีรถหายลงไปลดลงไปนะครับนั้นแล้วก็มันก็แห้งไปได้เพราะนั้นมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่สำหรับลุงลุงมีความรู้สึกว่า ลุงรับกับความเป็นจริงตรงนี้ได้แล้วครับผม
สุดท้ายค่ะลุงคำถามเพราะอะไรคนเราควรจะอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ไม่ควรไปคิดแบบฟุ้งซ่านถึงอนาคตว่าเดี๋ยวมันจะนู่นจะนี่จะนั่นแล้วมันก็วิตกกังวลแล้วก็กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะอะไรคะลุง
เพราะว่าเคยฟังคนเขาพูดบอกว่า วันของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3 วัน นะครับนั่นก็คือ วันที่ผ่านมาแล้ว วันปัจจุบันแล้วก็วันในอนาคต
ค่ะ
วันที่ผ่านมาแล้วเรา
วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้แล้วอ่ะ เพราะมันผ่านมาแล้ว
ค่ะ
วันพรุ่งนี้
แต่มันเป็นบทเรียนที่สอนเราได้นะลุง มันเป็นบทเรียนที่เก็บมาสอนเราได้
ได้มันเป็นบทเรียนที่เราได้ ใช่ส่วนวันพรุ่งนี้ก็คือยังไม่เกิดอ่ะ นะครับแต่เราควรทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะ ได้ทำให้อดีต ที่จะเกิดขึ้นต่อมาจากการทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยนะครับมันดี เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า
มันก็จะไม่ไปซ้ำรอยกับอดีตที่เคยเกิดมาแล้วแบบไม่ดี
มันไม่ซ้ำรอยแล้วมันก็ ถูกครับแล้วมันก็สอนเรานะอย่างที่น้องทีบอกอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีเจ็บช้ำน้ำใจไม่พอใจเสียใจไปบ้างแต่ตรงนั้นแหละครับมันคือประสบการณ์ที่จะสอนเราให้เข้มแข็งขึ้นและเราก็จะสู้กับมันได้เมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนั้นอีกอ่ะ
หมดเวลาลงแล้วขอบคุณผู้ฟังเรียกว่าวันนี้คุณผู้ฟังน่าจะได้วิธีการมองโลกในแง่ดีแง่คิดเบาๆแล้วไปปรับใช้ในชีวิตคุณผู้ฟังได้บ้างนะคะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ 1 นาฬิกาถึง 1:30 น.ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล